สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเที่ยงวันแบบนี้คุณผู้ชมอย่าลืมเปิดช่อง True Vision 42 นะคะและพบกับดิฉันเช่นเคยค่ะจันทร์ถึงศุกร์กับจอยภัทรานิโสพลอนันต์ชัยในรายการ Rama Square กับถนนสายสุขภาพทั้ง 4 สายที่จะทำให้คุณผู้ชมกินดีอยู่ดีชีวิตดีและจิตใจดีนั่นเองค่ะและสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ไม่ได้อยู่หน้าจอโทรทัศน์ขณะนี้คุณสามารถที่จะรับชมผ่านไลฟ์สดๆนะคะผ่านทางแฟนเพจของรามาชาแนลของเรากันได้ตลอดทุกที่ทุกเวลาหรือว่าจะรับชมย้อนหลังก็ได้เช่นกันค่ะและเช่นเคยเป็นประจำในทุกๆวันเลยนะคะกับช่วงแรกของเราในช่วงเปิดตู้เย็นซึ่งแน่นอนเราก็จะมีเมนูต่างๆนะคะมารังสรรค์ให้คุณผู้ชมนะคะได้เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะเป็นเมนูสุขภาพนั่นเองนะคะและสำหรับวันนี้พระเอกของเราจะเป็นอะไรนั้นถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปเปิดตู้เย็นพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงเปิดตู้เย็น
และที่คุณผู้ชมได้ชมไปนะคะนั่นก็คือน้ำมันมะกอกนั่นเองนะคะน้ำมันมะกอกนั้นถือว่าเป็นผลผลิตจากผลมะกอกนั่นเองนะคะซึ่งต้องบอกเลยนะว่าน้ำมันมะกอกนั้นเนี่ยเป็นน้ำมันที่มีประโยชน์นะคะแตกต่างจากน้ำมันอื่นๆทั่วไปเลยทีเดียวนะคะวันนี้ดิฉันก็เลยต้องขออนุญาตนำเจ้าพระเอกของเรานี่แหละค่ะมาทำเป็นเมนูที่ต้องบอกว่าหลายคนคุ้นชินอยู่แล้วแต่แค่ปรับเปลี่ยนวัตถุดิบเท่านั้นเองนะคะนั่นก็คือกะหล่ำปลีน้ำมันมะกอกนั่นเองเอาเป็นว่าพาคุณผู้ชมนะคะไปชมวิธีการทำพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วงเปิดตู้เย็นของเราในวันนี้กับเมนูกะหล่ำปีน้ำมันมะกอก ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ กะหล่ำปีหั่นเป็นชิ้น1ถ้วย น้ำมันมะกอก1ช้อนโต๊ะ งาขาว1ช้อนโต๊ะ พริกไทยดำบดเศษ1/4ช้อนชา เกลือ ส่วนผสมของน้ำจิ้ม น้ำมันมะกอก2ช้อนโต๊ะ มะนาว3ช้อน กระเทียมสับละเอียด1ช้อนโต๊ะ น้ำผึ้ง1ช้อนโต๊ะ วิธีการทำ นำกะหล่ำปีปอกเปลือกออก แล้วล้างทำความสะอาด ผ่าครึ่งเป็นชิ้นพอดีคำ ใส่ในชามใบใหญ่ ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยดำบด จากนั้นนำไปย่างบนกระทะให้สุกจนเป็นสีเหลืองและพักเอาไว้ วิธีการทำน้ำจิ้ม ใส่น้ำมันมะกอก มะนาว กระเทียมสับละเอียด น้ำผึ้ง เกลือและพริกไทยดำบด คนให้เข้ากัน แล้วจัดใส่จานให้สวยงาม โรยด้วยงาขาว เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มมะนาวรสเปรี้ยวค่ะ
ถือว่าเป็นเมนูที่ง่ายมากๆเลย แล้วก็ใช้วัตถุดิบไม่เยอะเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ได้เมนูอีกหนึ่งเมนูแล้วละค่ะนั่นก็คือกะหล่ำปลีน้ำมันมะกอกนั่นเองนะคะเอาเป็นว่าน้ำมันมะกอกซึ่งเป็นพระเอกของเราในวันนี้เขาจะมีประโยชน์สารอาหารอะไรบ้างนั้นดังนั้น มาฟังทางนี้กันเลยค่ะทางรายการของเราต้องขอต้อนรับคุณหทัยวรรณบุญถูก นักวิชาการโภชนาการฝ่ายโภชนาการ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะวันนี้เป็นเมนูที่ดูง่ายมากๆเลย แล้วก็อิ่มอร่อยด้วยเช่นกันนะคะ พูดถึงเมนูของเราในวันนี้แล้วก็พระเอกของเรากันหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะสำหรับเมนูวันนี้นะคะกะหล่ำปลีน้ำมันมะกอกนะคะ
ค่ะ
บางท่านเนี่ยถ้าเกิดว่าได้ยินแค่ชื่อเนี่ยถ้ายังไม่เห็นวิธีการทำนะคะอาจจะคิดว่าคล้ายกับเมนูกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาหรือเปล่านะคะ
อืม
แต่ถ้าดูจากวิธีการทำแล้วเนี่ยถือว่าเป็นเมนูที่ทำได้ไม่ยากนะคะเพียงแค่นำกะหล่ำปลีนี่แหละค่ะมาปรุงรสนะคะแล้วก็นำไปย่างจนสุกนะคะทานคู่กับน้ำจิ้มที่มีรสเปรี้ยวหวานนะคะซึ่งในส่วนผสมของน้ำจิ้มเราเนี่ยก็มีส่วนผสมที่เป็นพระเอกอยู่ด้วยนะคะก็คือตัวน้ำมันมะกอกนั่นเอง
ค่ะ
สำหรับน้ำมันมะกอกนะคะถือว่าเป็นน้ำมันที่ดีต่อสุขภาพค่ะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะนิยมนำมาปรุงอาหารทานนะคะยิ่งเมนูนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูเอาใจคนรักสุขภาพเหมือนกันนะคะเพราะว่าได้ประโยชน์จากตัวกะหล่ำปีแล้วก็ได้ประโยชน์จากตัวน้ำมันมะกอกอีกด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
เมนูนี้เนี่ยสามารถทานเป็นอาหารว่างก็ได้ค่ะพี่จอยหรือว่าจะทานเป็นอาหารหลักก็ได้นะคะทานในรูปแบบของสลัดค่ะอาจจะเติมเนื้อสัตว์ลงไปสักหน่อยนะคะอย่างเนื้ออกไก่ไม่ติดหนังนะคะหรือว่าเป็นเนื้อปลาย่างก็ได้นะคะเพียงเท่านี้ก็จะได้อีกหนึ่งเมนูที่อร่อยไม่แพ้กับกะหล่ำปีน้ำมันมะกอกเลยล่ะค่ะ
ค่ะ อืมนะคะดูแล้วมันทำง่ายมากๆเลยเหมือนเอากะหล่ำปลีไปย่างแล้วก็มาคลุกเคล้ากับน้ำจิ้มหรืออะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะต้องถามว่าในรสชาติมันเป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ สำหรับแนวรสชาตินะคะเมนูนี้เนี่ยก็เป็นการเริ่มจากนำกะหล่ำปีเนี่ยแหละค่ะมาล้างให้สะอาดหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะแล้วก็นำไปปรุงรสค่ะย่างให้สุกหรือว่าจนมีสีเหลืองนะคะมาทานกับน้ำจิ้มนะคะซึ่งก็ส่วนผสมเนี่ยก็จะมีตัวน้ำมันมะกอกนะคะคือพระเอกของเรานะคะปรุงรสด้วยกับกระเทียมสับนะคะน้ำมะนาวน้ำผึ้งนะคะเกลือแล้วก็พริกไทยนะคะรสชาติเนี่ยชิมให้เป็นรสเปรี้ยวออกหวานหน่อยๆนะคะแล้วก็สามารถเสิร์ฟได้เลยนะคะ
อืม ค่ะ อ๋อ
สำหรับเคล็ดลับเนี่ยก็เริ่มกันตั้งแต่การเลือกซื้อกะหล่ำปีนะคะควรจะเลือกหัวที่ไม่เบาจนเกินไปนะคะแต่ถ้าเกิดด้านนอกของกะหล่ำปีเนี่ยเขามีรอยเสียนะคะหรือว่ามีรอยกัดแทะของตัวหนอนนะคะก็สามารถที่จะแกะกาบด้านนอกออกค่ะแล้วก็นำมาปรุงอาหารแต่ก่อนที่จะปรุงอาหารเนี่ยนะคะอย่าลืมที่จะล้างให้สะอาดก่อนนะคะเพื่อที่ป้องกันเนี่ยไม่ให้เชื้อจุลินทรีย์เนี่ยเข้าสู่ร่างกายค่ะและเคล็ดลับการย่างนะคะควรจะใช้ไฟกลางๆค่ะไม่ใช้ไฟแรงจนเกินไปนะคะแต่ถ้าเกิดบางท่านเนี่ย
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หั่นตัวกะหล่ำปีนะคะหนาหน่อยนะคะแต่กลัวว่าด้านในจะไม่สุกนะคะก็สามารถที่จะใช้ส้อมนี่แหละค่ะแทงตัวกะหล่ำปีได้นะคะเพื่อให้ความร้อนเนี่ยเข้าสู่ด้านในนะคะและเคล็ดลับสุดท้ายนะคะคือเคล็ดลับการเลือกซื้อตัวพระเอกของเราก็คือกะหล่ำปีนั่นเอง
ค่ะ อ๋อ ค่ะน้ำมันมะกอก
ตัวน้ำมันมะกอกค่ะน้ำมันมะกอกนะคะถ้าจะเลือกใช้เนี่ยก็ควรเลือกใช้เป็นตัว
ค่ะ
Virgin หรือว่า Extra Virgin ก็ได้
อ๋อ
ซึ่งส่วนผสมตัวนี้นะคะที่แนะนำเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยนิยมนำมาทำในส่วนของน้ำสลัดนะคะหรือว่าน้ำจิ้มนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืมนะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้น้ำมันมะกอกคือมีหลากหลายประเภทเลยทีเดียวดังนั้นที่ใช้เนี่ยต้องเป็นพวก Virgin หรือว่า Extra Virgin เท่านั้นนะคะอีกเรื่องหนึ่งสารอาหารล่ะคะบางคนรู้อยู่แล้วว่าน้ำมันมะกอกนั้นคือดีต่อสุขภาพแต่เขามีอะไรนอกเหนือจากที่เรารู้กันบ้างมีอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ สำหรับน้ำมันมะกอกนะคะถือว่าเป็นน้ำมันธรรมชาตินะคะที่สกัดจากตัวมะกอกโอลีฟนะคะลักษณะของเขาเนี่ยก็จะมีสีเขียวใสนะคะหรือว่าสีเหลืองใสและกลิ่นของเขาเนี่ยแล้วก็รสชาติเนี่ยก็จะค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัวเลยนะคะและในตัวน้ำมันมะกอกนะคะก็ถือว่าเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวนะคะซึ่งมีคุณสมบัติในเรื่องของ
ค่ะ อืม
ลดการเกิดคอเลสเตอรอลในร่างกายนะคะและแต่เป็นการเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดที่ดีเข้าสู่ร่างกายนะคะนอกจากนี้เนี่ยยังมีตัววิตามิน
ค่ะ
E นะคะ แคโรทีนในรูปของโปรวิตามิน A นะคะก็จะช่วยสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ
อืม ค่ะ
ลดความเสี่ยงค่ะการเกิดโรคความดันนะคะ โรคหัวใจนะคะและโรคหลอดเลือดหัวใจแล้วก็โรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดหัวใจได้ด้วยค่ะ
อืมนะคะมีข้อสงสัยเพราะว่าสมัยเด็กๆโอ้โฮเด็กๆเลยนะใช้เคยใช้คุณแม่บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดอยากให้ผมดีผมนุ่มผมสวยต้องใช้น้ำมันมะกอกก็เลยอยากสอบถามว่าน้ำมันมะกอกที่เป็นน้ำมันมะกอกอย่างพวก
ค่ะ
Extra Virgin หรือว่า Virgin เนี่ยค่ะที่ใช้อุปโภคบริโภคกับน้ำมันมะกอกที่เราใช้หมักผมตอนสมัยเด็กๆสมัยนี้อาจจะยังคงมีอยู่
ค่ะค่ะ ก็มีอยู่ค่ะใช่ค่ะ
มันคือแบบเดียวกันไหมคะ อืม
สำหรับอันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าน้ำมันมะกอกเนี่ยนะคะนอกจากจะนิยมนำมาปรุงอาหารแล้วนะคะในแง่ของความสวยความงามอะเนาะเด็กๆอย่างที่พี่จอยว่านะคะก็จะนำมาหมักผมกันแต่น้ำมันมะกอกที่จะใช้หมักผมนะคะถ้าเกิดอย่างที่พี่จอยว่าไปซื้อมานะคะชนิดที่หมักผมแล้วเนี่ยชนิดนี้เนี่ยสามารถนำมาหมักผมได้เลยนะคะแต่ไม่สมควรนำมาปรุงอาหารนะคะบางท่านอาจจะน้ำมันมะกอกเหมือนกันแหละ
ค่ะ เออค่ะ ค่ะ อ้อ โอ้ เอาล่ะถูก <laughs> ขวดเล็กๆแบ่งมา
ปรุงได้แหละอะทานได้แหละแต่ ใช่ไหมคะอาจจะไม่มันไม่สามารถที่จะนำมาทานได้นะคะเพราะว่าก็ถ้านำมารับประทานเนี่ยมันก็จะส่งผลเสียกับร่างกายได้นะคะแต่ถ้าเกิดในบ้านเนี่ยมีตัวน้ำมันมะกอก
ค่ะ ค่ะ อืม
Extra Virgin อยู่สามารถนำน้ำมันมะกอกชนิดนี้เนี่ยมาหมักผมได้เลยนะคะเพราะว่าเขาเป็น
อ๋อ
น้ำมันมะกอกที่ถือว่าบริสุทธิ์นะคะคือสกัดโดยที่ไม่ผ่านกระบวนการทางเคมีใดๆนะคะทำให้เขาเนี่ยมีสารอาหารอย่างมากมายเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัววิตามิน E นะคะหรือว่าจะเป็นตัว ไบโอตินไนอาซินซึ่งสารเหล่านี้เนี่ยก็จะลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมนะคะแล้วก็เป็นการกระตุ้นให้เส้นผมเนี่ยเกิดใหม่ได้นะคะแล้วก็มีเคล็ดลับนะคะการหมักผมแบบง่ายๆมาฝากค่ะพี่จอยก็เหมือนเด็กๆละค่ะแล้วก็น้ำมันมะกอกนี่แหละค่ะมาชโลมนะคะให้ทั่วหนังศีรษะนะคะอาจจะนวดคลึงสักหน่อยนะคะเพื่อความผ่อนคลายได้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หมักทิ้งไว้ค่ะประมาณ 4-5 ชั่วโมงเมื่อครบเวลาที่กำหนดแล้วนะคะก็สามารถสระผมนะคะได้ตามขั้นตอนปกติเลยค่ะแล้วก็สระให้สะอาดด้วยนะคะเพียงเท่านี้แหละค่ะก็จะได้เส้นผมที่มีความนุ่มสวยนะคะมีน้ำหนักค่ะแล้วก็ยังลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมได้ค่ะ
อ้อ <chuckles> โอ้โฮมีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวนะคะ แต่ย้ำนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกไปว่า Extra Virgin หรือว่า Virgin น้ำมันมะกอกที่เรานำมาทานเนี่ยที่เป็นน้ำสลัดเนี่ย
ค่ะใช่
สามารถหมักผมได้
นำมา
แต่ที่ไปซื้อเป็นขวดเล็กๆเนี่ยเอามาทำอาหารไม่ได้
ใช้ได้ มาทานไม่ได้ค่ะ
<laughs> อย่าสลับกันนะคะคุณผู้ชมค่ะนะคะ แล้วมีข่าวกันว่าน้ำมันมะกอกเนี่ยถ้าเป็นน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์จริงๆเขามีการทนความร้อนมากกว่าน้ำมันทั่วๆไปชนิดอื่นๆอันนี้จริงหรือเปล่าคะ
อันนี้นะคะอยากจะแนะนำนะคะเกี่ยวกับประเภทของน้ำมันที่นำมาปรุงอาหารก่อนนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยมีด้วยกันหลายประเภทหลายกลุ่มนะคะอย่างชนิดแรกนะคะก็คือจะเป็นตัวไขมันทรานส์นะคะซึ่งก็จะได้แก่พวกเนยขาวเนยเทียมนะคะกลุ่มนี้เนี่ยเขาเป็นไขมันที่ทนความร้อนได้สูงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะนิยมนำมาใช้กับอาหารประเภททอดนะคะแต่ว่าไขมันกลุ่มนี้เนี่ยเป็นไขมันที่อันตรายต่อร่างกายนะคะถ้าเกิดนำกลับมาใช้ใหม่ซ้ำๆเนี่ย
อืม ค่ะ อ๋อ
ก็จะแปลงไปเป็นไขมันทรานส์นะคะซึ่งก็เป็น สาเหตุของหลายโรคนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน
ค่ะ
โรคมะเร็งนะคะหรือว่าโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะถือว่าอันตรายเหมือนกันนะคะประเภทที่2เป็นกลุ่มไขมันอิ่มตัวนะคะกลุ่มนี้ก็จะได้แก่พวกน้ำมันหมูน้ำมันปาล์มนะคะกลุ่มนี้เนี่ยก็ถือว่าทนความร้อนสูงได้เหมือนกันนะคะสามารถนำมาใช้เกี่ยวกับอาหารประเภททอดได้นะคะสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เหมือนกันนะคะแต่ถ้าใช้ซ้ำๆนะคะหรือว่า
โอ้ ค่ะ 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 อืม
รับประทานบ่อยๆเนี่ยก็สามารถแปลงไปเป็นไขมันทรานส์ที่ให้โทษต่อร่างกายได้เหมือนกันค่ะ
อืม
ประเภทที่3นะคะก็จะเป็นกลุ่มของไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนนะคะกลุ่มนี้ก็จะได้แก่พวกน้ำมันดอกทานตะวันหรือว่าน้ำมันถั่วเหลืองนะคะที่เราเนี่ยนิยมนำมาบริโภคหรือว่าปรุงอาหารกันนะคะแต่น้ำมันกลุ่มนี้เนี่ยเขามีประโยชน์มากกว่าอีก2ประเภทค่ะพี่จอยแต่ว่า
ค่ะ อื ม อ๋อค่ะ
น้ำมันกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะไม่ทนความร้อนสักเท่าไหร่นะคะเหมาะแก่การนำมา
ค่ะ
ปรุงอาหารประเภทที่ผ่านความร้อนเร็วๆอะค่ะหรือว่าอาหารประเภทผัดนั่นเอง
อ๋อผัดเร็วๆไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บขึ้นเลยอย่างเงี้ยนะคะเออ
ใช่ค่ะอย่างงี้ก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะและประเภทสุดท้ายค่ะก็คือกลุ่มตัวไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวนะคะกลุ่มนี้ก็จะได้แก่น้ำมันรำข้าวหรือว่าน้ำมันมะกอกพระเอกของเราในวันนี้นั่นแหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
กลุ่มนี้เนี่ย ถ้าเลือกมาปรุงอาหารเนี่ยถือว่าเป็นน้ำมันที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากนะคะแต่ถ้าเลือกเป็นน้ำมันมะกอกเนี่ยก็ควรจะเลือกให้ถูกประเภทนะคะเพราะว่าน้ำมันมะกอกบางชนิดเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทนความร้อนนะคะ
อืม
แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ควรจะใช้น้ำมันนะคะในปริมาณที่เหมาะสมนะคะไม่มากจนเกินไปแล้วก็ควรจะเลือกปริมาณหรือว่าเลือกน้ำมันเนี่ยให้ถูกกับประเภทอาหารที่เราเนี่ยจะนำมาปรุงอาหารนะคะถ้าเกิดว่าเลือกน้ำมันผิดประเภทหรือว่าผิดชนิดเนี่ยก็อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมเนี่ยแหละค่ะก็ถือเป็นความรู้ในการเลือกน้ำมันเพราะว่าคุณผู้ชมหลายๆคนยังคงเลือกน้ำมันผิดประเภทในการประกอบอาหารกันอยู่นั่นเองนะคะก็ลองเลือกให้ถูกประเภทจะได้ประโยชน์สูงสุดนั่นเองค่ะแล้วสามารถที่จะรับประทานน้ำมันมะกอกแบบเพียวๆได้เลยไหมคะ
ใช่ค่ะ สามารถรับประทานได้ไหมอันนี้ต้องบอกว่าสามารถรับประทานได้นะคะแต่ว่าควรจะเป็นชนิด
อ๋อ
Virgin หรือว่าชนิด Extra Virgin นั่นเองนะคะเพราะน้ำมันมะกอก2ชนิดนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะนิยมนำมาใช้เป็นน้ำสลัดนะคะทำน้ำสลัดทำน้ำจิ้มนะคะทำน้ำซอสนะคะแต่ถ้าเกิดบางท่านเนี่ยรู้สึกว่ามีอาการท้องผูกนะคะอยากจะทานก็สามารถทานได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าทานลงไปในช่วงมื้อเช้านะคะก่อนอาหารมื้อเช้าท้องว่างๆเลยค่ะ2ช้อนโต๊ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เท่านี้เนี่ยก็จะไปตัวน้ำมันมะกอกอะค่ะจะไปกระตุ้นระบบขับถ่ายนะคะเหมือนเป็นยาระบายอ่อนๆได้ดีค่ะ
โอ้ ดีจังเลยค่ะ
แต่เชื่อว่าอย่างนี้ค่ะพี่จอยคงไม่มีใครทานน้ำมันทุกเช้า
ทานฟึบ2 ช้อน <chuckles> มันจะรู้คงจะรู้สึกผะอืดผะอมน่าดู
ใช่ ใช่ไหมคะคงไม่มีใครทานทุกวันด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะให้ดีค่ะควรจะทานอาหารที่หลากหลายนะคะทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะเพื่อให้ร่างกายเนี่ยได้รับเอาสารอาหารต่างๆอย่างครบถ้วนตามที่ร่างกายต้องการจะดีกว่าค่ะ
<laughs> ค่ะ อื ม อานั่นนะคะคุณผู้ชมค่ะก็บอกแล้วนะคะว่าควรจะทานอย่างที่ถูกต้องตามโภชนาการแล้วก็ครบ5หมู่ดีที่สุดนั่นเองนะคะอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปนะคะและสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อาจจะอยากไปชมย้อนหลังนะคะเกี่ยวกับเมนูอื่นๆก็สามารถที่จะไปรับชมย้อนหลังผ่านทางแฟนเพจของรามาชาแนลของเรากันได้เลยนะคะวันนี้ทางรายการของเราต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณหทัยวรรณบุญถูกค่ะนักวิชาการโภชนาการฝ่ายโภชนาการคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมคะดิฉันจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับกิจกรรมสุดเทรนด์นะคะตอนนี้เขาคิดอะไรกันบ้างนะคะเราจะพาคุณนะคะไปออกกำลังกายแบบมวยประยุกต์เอ๊ะเป็นอย่างไรติดตามได้ในช่วงหน้ากับ Better to Know ค่ะ